ภรรยาพระเอกดังบิ๊กศรุตเบื่อจะตอบแล้วฟาดชาวเน็ตชอบถามเรื่องนี้ ล่าสุดอุ้มชนันพัฒน์ภรรยาคนสวยของนักแสดงหนุ่มบิ๊กศรุตได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าทุกวันนี้ยังมีคนพยายามจะมาถามว่าพี่หนักเท่าไหร่คะเนี่ยส่วนสูงเท่าไหร่คะวงเล็บส่วนใหญ่จะเป็นแอคหลุมเอาจริงๆก็เข้าใจว่าเขาห่วงเราหรือเขาคงสงสัยจริงๆแหละ เพราะหลังแต่งงานก็อ้วนขึ้นมาอีกสิบห้ากิโลเลยค่ะวงเล็บหายสงสัยเนาะคนคงเห็นจากรูปแล้วคงคิดว่าทำไมในรูปผอมกว่านะอ่ะก็ตอบอ้วนขนาดนี้ก็ไม่ได้อวดใครว่าอ้วนขึ้นนะเอาจริงๆรูปก็แต่งบ้างแหละประเด็นคือขอบคุณที่เป็นห่วงอุ้มนะคะแต่เลิกสงสัยและเลิกถามเถอะอุ้มรู้จุดของอุ้มดีนี่ก็พยายามลดแบบใจเย็นๆคุณคุณก็ใจเย็นๆบ้างนะคะเลิกสงสัยอุ้มแล้วดูแลตนเองกันเยอะๆนะคะทุกคนอุ้มก็เป็นห่วงนะจากใจ ค่ะก็ถามกันจังเลยนะคะสำหรับความอ้วนของคนอื่นไม่ว่าเขาจะอ้วนขนาดไหนเราก็ไม่ควรที่จะไปถามเขานะคะอย่างที่บอกทุกคนรู้จุดของตนเองดีถึงเขาจะอ้วนก็ร่างกายของเขาไม่ใช่ร่างกายของเราเราควรจะให้เกียรติผู้อื่นด้วยตามมารยาทนั่นเองค่ะสำหรับภรรยาคนสวยของพระเอกหนุ่มบิ๊กศรุตถึงแม้อาจจะดูว่าเธอนั้นอ้วนนิดนึงแต่ด้วยความที่เธอมีรูปร่างที่สูงใหญ่นะคะทำให้เธอนั้นดูสวยแล้วก็ไม่อ้วนเกินไปนะคะท่านผู้ชมต้องเรียกว่ากำลังสวยดูมีน้ำมีนวลนั่นเองค่ะ